สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ สวัสดีไปทาง พี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ มาพี่น้องวันนี้จะพามาชมรถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยว มาเกี่ยวข้าวนาเสี่ยมืดนะพี่น้อง DC 68ครับพี่น้อง ก็คันนี้ก็เคยถ่ายให้ดูประจำนะครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นฤดูกาลแรกนะครับ ของเขตนี้นะครับ พอดีผมมาขนข้าว ช่วยเสี่ยมืดนะพี่น้อง ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศรถเกี่ยวให้พี่น้องได้ดูนะครับ ส่วนใหญ่บ้านผมก็ ไร่ละ800นะครับ ค่าเกี่ยวครับ บางคันก็ไม่ถึงครับ บางคันก็700ครับ แต่ว่าที่แน่ๆ ถ้าเป็นฤดูกาลที่จะเสร็จ ก็ไร่ละ800นะพี่น้อง แต่ว่า อันนี้เริ่มฤดูกาลใหม่น่าจะ700นะพี่น้อง ก็ไม่มีคลิปรถไถให้พี่น้องได้ดูนะครับ เอาคลิปรถเกี่ยวไปก่อนครับ มีแต่น้ำนะพี่น้อง น้ำล้วนๆเลยนะครับ นาน้ำนะพี่น้อง นาแปลงนี้ก็ที่เสี่ยมืดมาไถ ตอนที่ผมมาถ่ายคลิปให้ดูแล้วครับ โอ้ ถ้าไม่เก่งจริงไม่กล้าลุยน้ำนะครับ มีน้ำทุกแปลงครับ เพราะว่าเมื่อวานฝนก็ตกครับ ฝนตกใส่ทั้งคืนเลยนะครับ น้ำก็เลยเยอะครับ น้ำก็เยอะก็เกี่ยวง่ายครับพี่น้อง บางคันก็ชอบครับ บางคันก็ไม่ชอบครับ บ้านท่านเกี่ยวกันไร่ละเท่าไหร่ครับ บ้านผมเริ่มฤดูกาลก็ประมาณ700ครับ แต่ว่า ตอนนี้รถเกี่ยวก็เริ่มมีงานแล้วนะครับ รถเกี่ยวคันนี้ก็เป็นรถเกี่ยวมือสองนะพี่น้อง ซื้อมาในราคา200,000 200,000เท่าไหร่เนี่ยพี่น้อง200,000นิดนี่นะครับ ผมก็จำไม่ได้ครับ มันหลายปีแล้วครับ ก็คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วนะครับคันนี้ครับ เพราะว่าเจ้าของรถเกี่ยวก็เป็นช่างด้วยนะครับ ก็เลยขับเองซ่อมเองครับ พังตรงไหนก็ซ่อมเองครับ ก็เลย คุ้มค่าครับ ไม่ต้องจ้างช่างครับ เดี๋ยวคลิปรถไถเดือนหน้าก็มีแล้วนะครับ เริ่มเตรียมดินปลูกอ้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ดูรถเกี่ยวไปก่อนครับ เป็นรถอุ้มนะครับ ไม่ใช่รองกระสอบครับ รีบเกี่ยวนะพี่น้อง ฟ้าฝนก็ไม่เป็นใจครับ ถ้าฝนตกลงมาก็เกี่ยวไม่ได้ครับ ต้องรีบเกี่ยวครับ ถ้ารถเกี่ยวนี่มีงานทั้งปีเหมือนรถไถนี่ผมว่าน่าจะดีนะครับผมว่า เพราะว่าบ้านผมก็มี2ฤดูกาลนะครับ ฤดูกาลแรกก็คือ นาปีครับ แล้วก็ฤดูกาลที่2ก็เป็นนาปังครับพี่น้อง ก็มี2ฤดูกาลครับ แต่ว่าถามว่าซื้อมาคุ้มค่าคุ้มราคาไหมผมว่าก็คุ้มค่าคุ้มราคานะพี่น้อง เพราะว่า ต่อคันนี้ได้สัก300ไร่ก็สบายแล้วนะพี่น้องต่อปีครับ ก็ลองเอาไร่ละ700ไปคูณครับ300ไร่ก็200,000กว่าบาทแล้วครับ ก็สบายแล้วนะครับ สำหรับรถเกี่ยวนะพี่น้อง แต่ว่าผมว่าไม่อยู่นะครับ300ไร่ครับเพราะว่ามันมีนาปีนาปังครับ2ฤดูกาลครับ แต่ว่าเปรียบเทียบใส่กับรถไถก็อยู่ที่คนชอบครับ ท่านไหนชอบรถเกี่ยวก็จัดเลยครับท่านไหนชอบรถไถก็จัดไปตามนั้นครับ แต่ว่ารถไถจะได้เงินเซ็นนะพี่น้อง แต่ว่ารถเกี่ยวนี่ไม่ได้เงินเซ็นนะพี่น้องรถเกี่ยวจะได้เงินสดนะครับ เกี่ยวเสร็จจ่ายเลยนะครับอันนี้ก็แตกต่างกันนะครับ แล้วรถไถนี่พี่น้องไป ไถตามที่นี่พี่น้องได้มีพวกเครื่องดื่มหรือกับข้าวให้ไหมครับแต่ว่ารถเกี่ยวนี่มีให้นะพี่น้อง เจ้าของนาเจ้าของแปลงนี่มีให้กินเลยนะครับ พวกเครื่องดื่มพวกอาหารการกินครับดีเลยนะครับ แล้วก็ได้เงินสดนะครับ แต่ว่ารถไถนี่ไม่มีนะพี่น้องผมไปไถรับจ้างก็ไม่มีนะครับ ถามว่ามีกับข้าวเลี้ยงไหมไม่มีนะพี่น้อง เอ็มร้อยนี่ถ้าไม่เจอนะเจ้าของนาหรือเจ้าของไร่ที่ใจดีไม่ได้กินนะครับ ถ้าไปไถนะพี่น้อง แต่ว่ารถเกี่ยวนี่ มีให้กินนะครับ ก็พูดให้ฟังนิดหน่อยนะพี่น้อง ตามฤดูกาลครับถ่ายไปตาม หน้างานครับแต่ละปีแต่ละ หน้างานครับให้พี่น้องได้ชมครับ ถ้ามีเงินผมว่ามีทั้งสองรุ่นก็ดีครับรถเกี่ยวด้วยรถไถด้วยครับ ควบคู่กันครับ แต่ว่า อีกสักประมาณสัก เดือนหน้าครับพี่น้อง ตุลาครับ ตุลานี่รถเกี่ยวนี่ หายากนะพี่น้อง แทบจะไม่ว่างทุกคันเลยนะครับ ปีที่ผ่านมาได้อัดฉีดนะพี่น้อง ถึงไร่ละพันเลยนะครับ แถวบ้านผมครับ ถึงไร่ละพันเลยนะครับ ถึงเกี่ยวกันครับ ถ้าคันไหนกล้าจ้างไร่ละพันก็ได้เกี่ยวนะครับ ปีที่ผ่านมาครับ ไม่ใช่ธรรมดานะ ไร่ละพันก็ได้ครับ เพราะว่าต่างคนต่างอยากเสร็จนะพี่น้อง ต่างคนต่างอยากเอาขึ้นบ้านครับ ก็เลยแข่งขันราคากันครับ รถเกี่ยวก็สบายเลยนะครับ แบบนี้ครับ อันนี้พูดจากเรื่องจริงเลยนะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าผมจะเอา ไม่มีหลักแหล่งมาพูดนะครับ ที่บ้านผมกล้ากันจ้างกันไร่ละพันเลยนะครับ ปีที่ผ่านมาครับ อ้าว ก็ขอฝากกดติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ